วันนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีรูปภาพอะไรขึ้นมาแสดงบ้าง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าภาพแรกที่จะสู่สงขลาที่จะแสดงบนท้องฟ้าของสงขลาของเรานั้นจะเป็นภาพอะไรค่ะ
3ครับ
ภาพแรกนั้นเป็นภาพของรัชกาลที่ 3 ซึ่งมีความเกี่ยวข้องของสงขลาซึ่งอีกสักครู่เราจะให้อาจารย์สืบได้มาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับท่านรัชกาลที่ 3 ของเราที่เกี่ยวข้องกับสงขลาอย่างไรค่ะ ภาพต่อไปน้องนายค่ะ เรามาลุ้นระทึกกันค่ะว่าจะเป็นภาพอะไรค่ะ ค่ะภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพของงาน lighting ใช่ไหมคะ เป็นภาพของ Lighting of สงขลาลากูนค่ะ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 นี้ค่ะ
รอบที่หนึ่งวันนี้นะครับ เราจัดไป 8 รูปภาพด้วยกันนะครับ และภาพที่ 3 ที่กำลังจะปรากฏถัดจากนี้ไป Welcome to สงขลา My City
Welcome to สงขลา
สวยงามมากนะครับ พร้อมกับเทคนิคการแสดงโดรนแปลกใหม่นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าไพโรเทคนิคนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงโดรนทุกไฟ โดยเป็นผลงานการวิจัยของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและเครื่องบินบังคับนะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็นเจ้าที่ 3 รายที่ 3 ของโลกที่ประสบความสำเร็จในการโชว์โดรนทุกไฟ
ภาพต่อไปนี้เรียกได้ว่าทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเมืองเรา ก็จะเจอกับภาพนี้ นั่นคือซุ้มประตูเมืองของเรานั่นเองค่ะ
ถัดไปนะครับหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดสงขลานะครับ ที่พูดถึงสงขลาแล้วทุกคนต้องนึกถึงแน่นอนนะครับ เรามาลุ้นกันไปด้วยกันครับว่าจะเป็นรูปภาพอะไร
ส่งเสียงดังๆให้กับนางเงือกของเราได้เลย
แบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าท่านใดโพสต์หรือว่าแชร์ลงโซเชียลมีเดียนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับโดรนแปลอักษรสงขลา
ถ่ายภาพโดรนที่แปลอักษรแล้วแฮชแท็กคำว่าโดรนแปลอักษรสงขลาค่ะ ภาพต่อไปเรามาลุ้นกันค่ะว่าเราจะเจออะไรบนท้องฟ้าค่ะ
ภาพนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องนั่นเองนะครับ และภาพนี้คือภาพปลาโลมา เมื่อวานนี้มีอีกไอคอนที่ทำเป็นพิเศษนะครับคือโมเดลนะครับที่เราได้โชว์ไปเมื่อวานนะครับวันนี้เรานำภาพของปลาวาฬมาแสดงให้ท่านได้รับชม และไปครับ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดสงขลาก็ว่าได้นะครับ นี้จากความพิเศษเป็น โมเดล3มิติพร้อมกับการนำไปอย่างสมจริงนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับภาพนี้ครับ พญานาคครับ
และคือพญานาคค่ะ วันนี้เคลื่อนไหวบนท้องฟ้ากับภาพสามมิติค่ะ
ภาพไว้นะครับขอให้ นี้เป็น
อ๋อรู้ไหมทำไมมันถึงกระจายตัวมันปิดไฟแล้วมันก็จะทำภาพมัน
ภาพนะครับ และภาพสุดท้ายสำหรับช่วงการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมส่งกำลังแรงใจนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยของเราที่ อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ใช่ค่ะ
กำลังประสบปัญหาวิกฤตเรื่องของน้ำท่วมนะครับ คนไทยเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ภาคเหนือนะครับน้ำใจจากใต้ไหลสู่เหนือครับ
ส่งน้ำใจไปยังภาคเหนือของเราค่ะกับชาวใต้สงขลาส่งกำลังใจไปให้เสมอเลยนะคะ
ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับตลอดระยะเวลา 3-4 วันที่ผ่านมา ทาง สมาคมของเราได้มีการนำพลังงาน นำอากาศยานโดรนไปช่วยเหลือพี่น้องชาวแม่สายแล้วก็ชาวเชียงรายนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยการบินโดรนหย่อนพื้นที่นะครับแล้วก็นำโดรนมาจากร้านสู่พื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชน
เรียกได้ว่าเป็นการส่งต่อกันต่อให้ นี้น้องชายค่ะโดรนของเรา500ตัวก็ได้แปลอักษรเสร็จสิ้นไปแล้วในช่วงแรกค่ะแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการบินลงมา
โดรนต่างๆนะครับที่กำลัง ลงมาจอดนะครับคำว่าจอดไม่ใช่ลงนะครับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโดรนเนี่ยจะลงมาจอดที่อย่างแม่นยำ
ค่ะ
แล้วท่านเห็นโดรนบินอยู่บนท้องฟ้าเป็นรูปภาพต่างๆเนี่ย500 ตัวนะครับหลายคนสงสัยว่าเราใช้คน 500 คนไปยืนอยู่ตรงไหนนะครับทำโดรนได้ซึ่งความลับและก็จุดเด่นของโดรนแบบนี้นะครับว่าที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ 500 ตัว
ใช้คนเพียงแค่
เราใช้คนเพียงแค่คนเดียวในการบังคับนะครับ ซึ่งนี่คือนวัตกรรมที่เราพัฒนาและวิจัยโดยนักวิจัยไทย 100% ทางด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ครับเพื่อนำมามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยชาวสงขลาและก็นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมชมเมืองสงขลาครับ
เราค่ะซึ่งจะมาโชว์กันอีกหนึ่งครั้งใครที่ยังไม่ไปไหนปักหลักเราดูอยู่ที่นี่2 ทุ่มครึ่งมีอีกรอบคุณน้องไทยค่ะ
ถูกต้องครับระหว่างนี้นะครับเราจะให้โดรนทั้ง 500 ลำ
ค่ะ
ขึ้น landing ลงมานะครับ
การช้อปปิ้งกับเราก่อนกับโครงการถนนคนเดินมีมากกว่า600 ร้านค้าไปซื้อของกันก่อนแล้วกลับมาหาเรา ไปดูมาจากเรียนมหา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมขออนุญาต เริ่มต้นด้วยบทกลอนนี้นะครับ แผ่นดินนี้คือถิ่นแผ่นดินแม่ ให้รักแท้รวมใจให้ความฝัน ให้ทุกชีวิตกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้ความสัมพันธ์ข้นเข้มเต็มสายใย คือสายใยความรักอันหนักแน่นพร้อมตอบแทนคุณแผ่นดินถิ่นอาศัย ให้กายทุกกายช่วยกันประสานใจประสานให้แผ่นดินนี้มีตำนาน ทุกท่านครับวันนี้ทุกท่านมาร่วมกันสร้างตำนานให้กับสงขลานะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่มาก ที่จริงเรื่องประวัติศาสตร์เมืองสงขลามันยาวนานมากเลยนะครับเราผ่านการเวลามาเป็นพันปี
ค่ะ
เป็นนะครับเป็น400 ปีเป็น 300 ปีเป็น100
ค่ะ
กว่าปีฝั่งนี้
ค่ะ
ทุกยุคสมัยของสงขลานะครับล้วนแต่มีเรื่องที่เป็นมหัศจรรย์แห่งมนตราทั้งนั้นเลยด้วยเหตุนี้ครับเรากำลังจะหยิบยกเมืองที่สวยงามของสงขลาเนี่ยขอขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลก
ค่ะ
เชื่อเถอะครับไม่เกิน4 ปีสงขลาจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลก
เสียงปรบมือมารัวๆค่ะ
ใช่ ครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพอสงขลาเป็นมรดกโลกปั๊บเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่สุดเคลื่อนจากปีนังมาสู่สงขลาทันทีเลยไม่ต่ำกว่า12 ล้านคน เพราะว่าในอดีตสงขลาปีนังมะละกานักท่องเที่ยวมาไม่ได้ต่างกันนะครับสามเมืองนี้เอาเป็นว่าไม่เกิน4 ล้านเศษแต่พอปีนังก็เป็นเมืองมรดกโลกเปลี่ยนครับนักท่องเที่ยวมาปีนังปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า12 ล้านคนครับ เหตุเพราะเป็นเมืองมรดกโลกมันจึงเกิดเส้นทางท่องเที่ยวเมืองมรดกโลกจากทั่วโลกมากองอยู่ปีนังปีละ12 ล้านคนด้วยเหตุนี้ครับจึงทำให้สงขลามองว่าการจะเคลื่อนนักท่องเที่ยวจากปีนังมาสู่สงขลาให้ได้เนี่ยอย่างอื่นไม่ได้ครับก็คือต้องมีแหล่งมรดกโลกที่จังหวัดสงขลาที่ประเทศไทย และด้วยเหตุนี้ครับเราจึงขับเคลื่อนสงขลาที่จะเป็นมรดกโลกให้สำเร็จเพราะถ้าเราทำสำเร็จนักท่องเที่ยวที่มาจากมะละกามาปีนังก็ต้องเชื่อมาจุดสงขลานึกออกไหมครับและนี่คือความฝันที่อยากจะให้สงขลาได้เป็นพื้นที่ที่เป็นความสุขของคนทั้งโลกที่จะมาทุกท่านครับเมื่อกี้โจทย์ใหญ่ของผมคือรัชกาลที่3ท่านรู้ไหมครับว่า ในบรรดาพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทั้ง10พระองค์ มีเชื้อสายจากสงขลาไปอยู่ใน ร่างกายในพระวร่างกายของพระมหากษัตริย์ถึง7พระองค์นะครับ แล้วพระองค์แรกคือใครรู้ไหมครับคือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ครับ ไปยังไงครับ นะครับต้องย้อนไปสมัยกรุงศรีอยุธยาครับสมัยกรุงศรีอยุธยายุคสมเด็จพระนารายณ์ สมเด็จพระนารายณ์ได้นำเอาลูกคนสุดท้องของเจ้าเมืองคนที่สองของเมืองยุค สงขลาเขาแดงหรือสิงกอล่า ลูกของสุลต่านสุไลมานคนสุดท้องที่ชื่อว่าฮัสซันครับสมเด็จพระนารายณ์นำฮัสซันไปรับราชการที่กรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งค่อยๆเป็นทหารเรือเล็กๆจนกระทั่งมีตำแหน่งใหญ่สุดนะครับเป็นเจ้าพระยาราชบังสันเป็นแม่ทัพเรือกรุงศรีอยุธยาคู่บารมีสมเด็จพระนารายณ์เลยครับและแม่ทัพเรือคนนี้ครับสายโลหิตสงขลาในยุคโน้นนะครับ ก็ไปมีลูกหลานรับราชการเยอะมากเป็นเจ้าพระยาจักรีหวังจักรีมูลอีกหลายจักรีช่วยกรุงศรีอยุธยา พอมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ครับลูกหลานในสายที่ไปในยุคนั้นน่ะก็มีคนหนึ่งครับเป็นสตรีชื่อว่าคุณเรียม นะครับถ้าท่าน search เข้าไปใน Google ว่าคุณเรียมเนี่ย Google ก็จะบอกเลยว่าคุณเรียมคือเจ้าจอมมารดาเรียมหรือสมเด็จพระศรีสุราลัยเป็นพระราชมารดาของรัชกาลที่3ครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรัชกาลที่3จึงมีเชื้อสายสงขลาอย่างที่ผมเล่านะครับเพราะท่านเล่าให้ละเอียดมันต้องเชื่อมจากใครไปสู่ใครจะต้องใช้เวลาเยอะแต่ให้ท่านรู้ว่านี่ครับด้วยเหตุนี้ครับทำไม การบินโดรน500โดรนวันนี้จึงต้องเอารูปพระจุลการที่3มานำเพราะ รัชกาลที่3เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรีที่ได้ทุ่มเทกับเมืองสงขลาครับ ทุ่มเทอะไรบ้าง ทุ่มเทในทุกเรื่องครับสร้างความเจริญรุ่งเรืองพระองค์ไม่เคยเสด็จครับ จนกระทั่งถึงวันหนึ่งครับเมืองสงขลาผ่านเมืองยุคมุสลิมเป็นเจ้าเมืองมาสู่ยุคจีนเป็นเจ้าเมือง ยุคมุสลิมเป็นเจ้าเมืองนะครับพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาคือพระเจ้าเอกาทศรสแต่งตั้งดาโตมูกรเป็นเจ้าเมืองพอมายุคจีนเป็นเจ้าเมืองพระเจ้าตากสินแต่งตั้งจีนเหยียงเป็นเจ้าเมืองเห็นไหมครับแล้วยุคที่คนจีนเป็นเจ้าเมืองที่ปกครองมาถึงเจ้าเมืองคนที่4คือพระสงขลาเทียนเซ้ง รัชกาลที่3ซึ่งไม่เคยเสด็จสงขลาเลยแต่พระองค์รู้ว่าพระราชมารดาของท่านมีเชื้อสายสงขลา ท่านจึงส่งเสนาบดีมาดูแลเมืองจนกระทั่งมารู้ว่าเมืองสงขลาฝั่งแหลมสนที่คนจีนเป็นเจ้าเมืองถึงคนที่4มันขยายเมืองไม่ออกแล้วหลังเมืองติดภูเขาหน้าเมืองติดทะเลสาบเลยให้เจ้าเมืองคนที่4ที่เป็นลูกหลานคนจีนหรือพระสงขลาเทียนเซ้งย้ายเมืองฝั่งโน้นข้ามมาฝั่งสงขลาบ่อยางฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับเพราะพระองค์ให้ย้ายเมืองมาฝั่งนี้ แล้วท่านทำอะไรต่อรู้ไหมครับ ท่านให้พระสงขลาเทียนเซ้งสร้างกำแพงเมืองล้อมรอบเมืองสงขลาฝั่งยาวที่สุดถนนเนี่ยครับถนนนครนอกไปถึงถนนที่มาจากนะครับวัดโพยาว 1,200 เมตร ด้านกว้าง 400 เมตรที่เราเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเนี่ยครับที่เราลื้อไม่หมดเหลืออยู่หน่อยเนี่ย400 เมตรด้านนี้ แล้วพอพระองค์ให้ สร้างกำแพงเมืองเสร็จรู้ไหมครับพระองค์ให้นะครับพระองค์ให้อพยพพี่น้องสามวัฒนธรรมคือพุทธมุสลิมจีนมารวมมาอยู่ในฝั่งสงขลาบ่อยาง ให้เป็นพี่เป็นน้องกันให้พี่น้องมุสลิมอยู่แถวบ้านบนพี่น้องพุทธอยู่แถววัดมัชฌิมวาสพี่น้องจีนอยู่แถวศาลเจ้าหลักเมืองแล้วเห็นแล้วยังครับว่าอันคุณูปการของรัชกาลที่3นั้นสำคัญยังไงแล้วหลังจากนั้นก็มอบไม้ชัยพฤกษ์มาปักเป็นเสาหลักเมือง เมื่อวันที่10 มีนาคม 2485 จึงทำให้เราต้องฉลองวันสงขลากันทุก10 มีนาคมไงครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดท่านรู้ไหมครับว่าท่านนั่งอยู่บนแผ่นที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะเป้าหมายของเมืองสงขลาที่เคลียร์พื้นที่5 ไร่ ตรงนี้เราจะทำเป็นลานคนเมืองให้เป็นที่ศูนย์รวมของเมืองสงขลาโดยจะให้เป็นลานเจษฎาบดินทร์จะให้อนุสาวรีย์ร.3 มาประดิษฐานอยู่ที่นี่ นะครับคนมาสงขลาต้องมาจอดรถตรงนี้กราบรอสามแล้วเที่ยวกันเมืองสงขลาเพราะฉะนั้นอยากบอกท่านว่าด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้การบินโดรนครั้งนี้ทำไมต้องมีรูปรอสามขึ้นไปประดิษฐานให้เห็น แล้วนี่คือความสำคัญที่อยากจะบอกท่านว่าสงขลามันมีเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้อีกนิดเดียวครับ อีกอย่างที่อยากบอกให้ท่านได้ทราบ ท่านรู้ไหมครับว่าคนทั้งโลกรู้จักรักประเทศไทยเพราะใคร คนทั้งโลกรู้จักรักประเทศไทยเพราะในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ เพราะในหลวงรัชกาลที่ 9 เขายกให้เป็น King of the King ของโลกใบนี้ และท่านรู้ไหมครับว่าชื่อแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 วันประสูตินั้นคือสงขลา วันที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงประสูติที่โรงพยาบาลเมาท์อเบิร์นรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมปีพ.ศ. 2470 รู้ไหมครับชื่อแรกในหลวงรัชกาลที่ 9 คือเบบี้สงขลา เห็นไหมครับแค่นี้ แผ่นดินสงขลาโลกก็ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วนะครับมีสายโลหิตไปอยู่ในพระมหากษัตริย์เป็นพระนามเมืองสงขลาเป็นพระนามแรกของพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกและสุดท้ายครับ วันหนึ่งพระมหากษัตริย์ที่เสด็จสงขลาเยอะมากร.5เสด็จ12 ครั้งร.9เสด็จ47 ครั้งร.7ลี้ภัยมาอยู่นี่ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองร.6เสด็จมาครั้งหนึ่งและได้พูดกับกรมหลวงลพบุรีราเมศว่าที่เมืองสงขลามณฑลนครศรีธรรมราชนี้ไม่ใช่มาเป็นครั้งแรกแต่ก่อนได้มาเป็นหลายครั้งแล้วและตั้งใจจะมาอีกยิ่งมาครั้งไรยิ่งเพิ่มความรักใคร่มากขึ้นทุกทีเห็นพระเป็นเสมือนหนึ่งรัตนะในพระมหาพิชัยมงกุฎของฉันฉันจึงให้เธอผู้เป็นน้องมาดูแล รัชกาลที่ 6 ทรงมองเมืองสงขลาเสมือนหนึ่งรัตนะในพระมหาพิชัยมงกุฎจึงมอบให้กรมหลวงลพบุรีราเมศมาเป็นอุปราชมณฑลภาคใต้ทุกท่านครับแค่นี้ก็คงจะพอแล้วที่จะทำให้ท่านรักสงขลามากกว่าที่เคยรักฝากเมืองนี้นะครับเราจะขับเคลื่อนกิรในรัตนเม็ดนี้ให้ไปถึงเมืองมรดกโลกให้สำเร็จได้ครับด้วยเวลาจำกัดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์สืบ